ตอนที่ 71ดูเหมือนว่า จะได้ลองใช้พลังใหม่ที่ได้มาแล้วสินะ ฐานนี้ มีคนที่แข็งแกร่งแบบนี้อยู่ด้วยเหรองั้นเหรอ ใครกล้ามาก่อปัญหาที่บ้านเรา ฉันไม่ยอมหรอกนะ พวกพี่สาว ดูเหมือนว่า พวกเธอจะผ่านการท้าทายมาได้แล้วสินะ แข็งแกร่งขึ้นแล้วสิ ยอดเยี่ยมไปเลย เท่านี้ทีมของเราก็มีตัวหลักเพิ่มขึ้นแล้วล่ะนะ ลองท้าระเบิด12ลูกของฉันเข้าไปแกจะรับมือได้ไหม โจมตี ตายไปซะ <laughs> พวกเราไม่เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เราแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ตูม คิดจะทำลายเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ดูเหมือนว่า สนามทดสอบจะไม่ปรับปรุงความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังให้พวกเธอเข้าใจว่าจุดจบของโลกคืออะไรอีกด้วย ในยุคนี้ จะต้องไม่แสดงความเมตตาต่อคู่ต่อสู้ นี่คืออะไร เส้นผมของเธอสามารถป้องกันการโจมตีของฉันได้งั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ ฉันต้องถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วสังเกตการณ์ ว้า <laughs> อย่ามาดูถูกพวกเรานะ อย่างเธอจะมาทำอะไรฉันได้ พี่สาว XV1 ดูเหมือนว่าสนามทดสอบ จะไม่ปรับปรุงความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเธอเข้าใจว่าจุดจบของโลกคืออะไรอีกด้วย ในยุคนี้ จะต้องไม่แสดงความเมตตาต่อศัตรู โอ้ นี่อะไร เส้นผมของเธอสามารถป้องกันการโจมตีของฉันได้งั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ ฉันต้องถอยไปตั้งหลักก่อนและสังเกตการณ์ อ๋อว้าย <laughs> อย่ามาดูถูกพวกเรานะ อย่า เธอจะทำอะไรฉันได้ อย่างเธอจะทำอะไรฉันได้ พี่สาว เจ้าพวกโง่ แกทำอะไรก็ไร้ประโยชน์ ผมของฉันอยู่ในระดับ4ยังไงล่ะ <laughs> ตอนที่ 72 แค่ฉันกับ XV1 ก็จัดการเธอได้แล้วล่ะ <laughs> ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะ แย่แล้วลูกสาวหนีเร็ว ไม่ ฉันจะไม่หนี ฉันจะช่วยพ่อและทุกคน <laughs> เป็นไปไม่ได้ ฉันคิดว่าเห็นความเร็วของมันแล้วนี่นา XV1 <laughs> อ่อนแอแบบนี้ คิดจะโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอ เหยียบมันเข้าไป ถ้ากุหลาบสีเลือด ไม่ยอมเข้าร่วมกับกงล้อลอยฟ้าของเราแล้วก็ ฉันจะฆ่าเด็กคนนี้ซะ พี่อย่าห้ามฉัน ฉันจะเข้าไปช่วยพี่หยานหยานกับพี่ด้วนโม่ เดี๋ยวก่อนสิ เธอเข้าไป เธอก็จะถูกจับไปอีกคนนะ แล้วจะให้ทำยังไง ขอพี่คิดแผนก่อน หยานหยาน ลูกสาว <laughs> พลังแค่นี้ กล้าเรียกตัวเองว่าเทพเจ้าสายฟ้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เรียกว่าแสงเลเซอร์ซะดีกว่าอีก พวกแกดูสิ เจ้านายของแกมันก็แค่ขยะ ยังจะติดตามมันอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ อ้ายอย่ามาดูถูกหัวหน้าของพวกเราเนาะ หยางแฟนยังไม่โจมตี เขากำลังรออะไรอยู่ เขา หรือว่าจะ ฉันเข้าใจแล้ว บอสช่วยฉันด้วย เธอมีบอสด้วยเหรอ ไหนล่ะ ไหนใครเป็นบอสของเธอ <laughs> อ๋อใครกัน บอสของพวกเธอไงล่ะ อีกไม่กี่นาที ฉันจะฆ่าเธอ เฮ้ยการต่อสู้ครั้งนี้จะใช้พลังอย่างเต็มที่ จากนี้ไป จะไม่มีใครเรียกฉันว่า หยางแฟนอีกต่อไปตั้งแต่วันนี้ ทุกคนจะต้องเรียกฉันว่าบอส ก็จริงที่ว่า นายดูมีพลังแข็งแกร่ง แต่การมาพูดแบบนั้นกับฉัน มันต้องมีราคาที่จ่ายนะ ฉันจะตัดแขนแกก่อน เอาสิ ฉันจะให้เธอโจมตีฉันสักหนึ่งนาทีตอนที่ 73 พี่ชายของฉัน เสี่ยงสู้เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกคุณแท้ๆ แต่คุณกลับพูดอย่างนั้นเหรอ พวกนายหนีไปเถอะ ความสามารถของผู้หญิงคนนั้น พวกนายรับมือกับเธอไม่ไหวหรอกรีบๆหนีไปซะ พี่ชายของฉันเขาไม่มีวันแพ้เด็ดขาด เชื่อใจบอสของพวกเราเถอะ เขาจะต้องชนะแน่นอน ใช่แล้วหยางแฟนยังคงต่อสู้เพื่อพวกเรา พวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ หยางแฟนจัดการมันเลย ดูเหมือนว่าเธอจะยังซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้อีกสินะ ดูเหมือนว่าจะต้องเอาจริงซะแล้วสิ ความสามารถ การแปลงพลังงาน นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันเคยใช้มัน ขอลองดูหน่อยว่า มันจะราบรื่นไหม ด้วยพลังของฉัน ฉันปลดปล่อยพลังงานสูงสุดแล้วคราวนี้ไอ้เด็กนั่นตายไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะฆ่าทีมกุหลาบแดง สักพักฉันจะไปหาหนังสือมาอ่านรอก็ได้ คืนนี้ฉันอยากกินไก่ผัดเผ็ดจริงๆทำงานให้เสร็จก่อนเถอะ ไว้แล้วกลับไปคุยกันก็ได้ นั่นอะไรกัน เอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเขายังไม่ตาย นั่นคืออะไรนะ ภูเขาน้ำแข็งมาปรากฏอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาป้องกันพลังของฉันได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> อีก10 วินาที จะครบ1 นาทีแล้ว แกก็ทำได้แค่นั้นแหละ พลังของแก ต่อกรกับฉันไปตลอดไม่ได้หรอกนะ ฉันให้เวลาแกยอมแพ้10 วินาที ถ้าไม่ยอมแพ้ แกจะต้องตาย ยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะ ออกมา มาดูกันว่าใครเหนือกว่าใคร skill นี้ จะต้องใช้ในระยะประชิดเท่านั้น ฉันจะต้องใช้มันให้ได้ผลในครั้งเดียว มีของดีอยู่เยอะซะจริงนะ แต่หลังจากฆ่านายแล้ว ฉันจะเอาของทั้งหมดมา ระยะทางจะได้แล้ว นี่มัน อะไรกัน ตอนที่74ตายซะ โอ้ เสียงกรีดร้องนั่นมันอะไรกัน เสียงนั้นหรือว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังทำร้ายคุณหยานหยานกันน่ะ โอ้กำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่นั่นทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย ฉันจะไปช่วยพี่ชายกับทุกๆคนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนอยู่ๆภูเขาน้ำแข็งก็โผล่ขึ้นมาเราไม่รู้ว่ามันเป็นของศัตรูหรือของเพื่อนกันแน่บุกเข้าไปตรงๆมันอันตรายมากเลยนะ ภูเขาน้ำแข็งกำลังถล่ม ดูตรงนั้นมีคนอยู่ อ๋อ นั่นบอสกับยันหยาน แล้วอีกคนตรงนั้นคือ พี่ชายของฉันเองพี่ชายชนะแล้ว บอส โอ้ยโอ้ย นายต้องการจะจับเจ้านี่กลับไปด้วยไหม มันไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ ฉันทำได้แค่การรักษาบาดแผลเท่านั้น แต่เพชรนี้ฉันไม่สามารถรักษามันได้ นั่นเป็นเหตุผล ที่ทำไมฉันจึงยังไว้ชีวิตพวกมันอยู่ นั่นคือพิษระดับ3เธอที่อยู่ในระดับแรกไม่มีทางที่จะรักษามันได้อย่างแน่นอน รักษาเจ้านายของฉันซะ แล้วฉันจะล้างพิษนั้นออกให้ในเมืองแห่งนี้ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถล้างพิษนั้นได้ จัดการกับพวกมันได้ตามใจชอบเลย ขอแค่อย่าให้ตายไปก็พอ ตกลง ถ้าไม่รักษาเจ้านายของฉัน ฉันจะไม่ให้ยาแก้พิษกับแก แกขู่ฉันงั้นเหรอ ฆ่าฉันเลยสิวะ ถ้าหากว่าฉันตายไป แกก็ไม่มีทางรักษาพิษพวกนั้นได้แน่นอน การล้างพิษจะเจ็บนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร เริ่มเลย